สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับพี่ชายยิงแฟนน้องสาวดับคาบ้านมอบตัวสารภาพ ญาติฮือรุมตื้บตำรวจยกเลิกทำแผนนะครับเมื่อเวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น วันที่ สอง มกราคม สองห้าแปด พันตำรวจเอกสนธิชัย อาวัฒนกุลเทพรองผู้กำกับการภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมด้วยพลตำรวจเอกวิสิทธิ์ ผู้พันศรีผู้กำกับการสภ.เมืองสุราษฎร์ธานีสอบปากคำนายบรรลือศักดิ์หรือเบิร์ต กุลชลินอายุ สามสิบเอ็ด ปี อยู่หมู่ ห้า ซอยตลาดล่าง สามสิบ ตำบลบางกุ้ง อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี ให้การรับสารภาพว่าใช้อาวุธปืนลูกซองจ่อยิงศีรษะนายณัฐวุฒิหรือเจมส์สมแก้วอายุ ยี่สิบหก ปี ซึ่งเป็นแฟนกับน้องสาวตนเองจนเสียชีวิตภายในบ้านหมู่ ห้า ซอยตลาดล่าง สามสิบ ตำบลบางกุ้ง อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี เมื่อช่วงเย็นของวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าแปด ที่ผ่านมา ซึ่งทางพนักงานสอบสวนสภ.เมืองสุราษฎร์ธานีได้ออกหมายจับตามพยานหลักฐานจนกระทั่งผู้ต้องหาได้เดินทางมามอบตัวต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเมื่อเช้าวันนี้ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้นำตัวนายบรรลือศักดิ์ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ โดยนายบรรลือศักดิ์ให้การรับสารภาพว่า เป็นผู้ก่อเหตุดังกล่าวจริงส่วนสาเหตุเกิดจากความไม่พอใจนายณัฐวุฒิผู้ตาย ชอบใช้คำรุนแรงและตะคอกลูกของตน เป็นประจำนะครับซึ่งนายบรรลือศักดิ์ได้ห้ามปรามมาตลอดว่าอย่าตะคอกใส่ลูกของตน จนกระทั่งวันเกิดเหตุนายณัฐวุฒิผู้ตายได้มาหาน้องสาวที่บ้านตามปกติและได้นั่งเล่นเกมอยู่ภายในบ้าน ซึ่งตอนนั้นนายบรรลือศักดิ์อยู่ภายในครัวได้ยินเสียงผู้ตายตะคอกใส่ลูกอีกครั้งจนเกิดความไม่พอใจและบันดาลโทสะวิ่งเข้าไปหยิบอาวุธปืนที่อยู่ในตู้เสื้อผ้าบนชั้นสองของบ้านลงมาจ่อยิงนายณัฐวุฒิเสียชีวิตดังกล่าว หลังก่อเหตุได้ขับรถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่าสีชมพูหมายเลขทะเบียน คอควายมม้างงูสามหกสี่สุราษฎร์ธานีหลบหนีไปที่บ้าน พี่ของภรรยาในอำเภอพุนพินส่วนอาวุธปืนลูกซองที่ใช้ก่อเหตุได้นำไปทิ้งบริเวณริมถนนสายบายพาสใกล้กับแยกบางใหญ่แต่จากการค้นหาของเจ้าหน้าที่ยังไม่พบอาวุธปืนแต่อย่างใด จากนั้นได้ส่งตัวให้พนักงานสอบสวนสภ.เมืองสุราษฎร์ธานี ดำเนินคดีในข้อหาฆ่าผู้อื่นและมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตต่อไป อย่างไรก็ตามการทำแผนประกอบคำรับสารภาพนั้น ได้มีญาติพี่น้องของผู้ตายเดินทางมาดูเป็นจำนวนมากซึ่ง เมื่อญาติผู้ตายเห็นหน้าผู้ต้องหาก็ได้วิ่งปรี่เข้ามาทำร้ายเจ้าที่ตำรวจต้องสกัด ห้ามไว้ได้หวิดมีการประชาทัณฑ์ผู้ต้องหาจากนั้นเจ้าหน้าที่จึงยกเลิกการทำแผน รีบนำตัวผู้ต้องหากลับสภ.เมืองสุราษฎร์ธานีนะครับ เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันนะครับ
เอาเลยรีบถ่ายเลยที่ไหนที่อย่างนี้เลยไหม อ่ะประสาทไปแล้วรู้ป่ะนะต้องยืน เอายกมือเลย โอเคเอามายืนยืนยืนตรงนี้ เอาไปไปไปพาขึ้นรถเร็วมาเร็วขึ้นรถพาขึ้นรถเร็ว